โอ้ตกใจ
หนูได้ไหม
สวัสดีครับ
ไปด้วยกันได้ไหม
จะ มา ไป
แต่หนูใส่กระโปรง
อ๋อมาเลยครับมาเลยครับ
มีเพื่อนแล้ว
ลื่นหน่อยนะ โอ้ทางแคบมาก ทางแคบมาก ไปชมกัน เนี่ย ว้าว Amazing มากครับดู สวยมาก โอ้สวยงามสวยงามครับ ชุบ ต้อง adventure นิดหนึ่งนะ คน มันจะเป็นหินแบบ สีมันจะต่างจาก รอบๆเห็นไหมฮะอันนี้เป็นสีดำเลยอ่ะ โอ้เห็นแล้วแบบขนลุกบอกไม่ถูก ไป เราลองไปชมบรรยากาศด้านล่างกันครับ ถ้ำพระศรีอารย์ว้าวสวยงาม นี่ครับตรงนี้ก็จะมีเป็น หินนะครับที่นักท่องเที่ยว มาเรียงเรียงเรียงเป็นเจดีย์ไว้เห็นไหมฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไปกับปอน Channel อีกครั้งนะครับ EP นี้ผมยังอยู่ที่วัดถ้ำเขาย้อยอยู่นะครับทุกคนนะครับสำหรับ EP ที่แล้วเราเข้าไปเที่ยวที่วัดที่ถ้ำสวรรค์เนาะทุกคนนะครับก็เดี๋ยว EP นี้ผมจะพาทุกคนนะครับขึ้นไปนี่ด้านหลังนี้นะขึ้นไปที่ถ้ำพระศรีอารย์นะครับที่วัดถ้ำเขาย้อยฮะทุกคนนะครับนี่ในส่วนของถ้ำพระศรีอารย์เดินตรงไปนะนี่มีป้ายบอกทางอยู่ฮะทุกคน นะฮะไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเดินไปพร้อมๆกันเลยครับโอ้มีน้องลิงรอต้อนรับอยู่ด้วย เห็นไหม ลิงค่อนข้างเยอะนะครับแต่น้องเท่าที่ผมเดินผ่านมาเนี่ยน้องไม่ได้ดุอะไร นะครับ ไปครับเราไปชมบรรยากาศกัน ถ้ำพระศรีอารย์นะโอเค ทางเดินสะดวกสบายมากครับเดินง่ายมาก โอ้อากาศอบอ้าวนะทุกคนวันนี้ อากาศค่อนข้างอบอ้าวทีเดียวครับ ร้อนมากดูเหงื่อผม ผมเดินขึ้นมาคนเดียวนะครับ น้องเพนรออยู่ ในส่วนของด้านล่างครับไม่ได้ขึ้นมานะครับเพราะว่า ค่อนข้างที่จะชันแล้วก็ ต้องใช้พละกำลังเยอะพอสมควรครับทุกคน ผมเห็นปากทาง เห็นปากถ้ำแล้วทุกคน ถ้ำพระศรีอารย์ครับ โอ้ ถ้ำนี้ มีปากถ้ำที่ ใหญ่กว่าถ้ำสวรรค์นะ ถ้ำสวรรค์โอ้โหปากทางเล็กมากแล้วก็ ต้องลงบันไดไปชันมากทุกคน ว้าว แค่ปากถ้ำก็สวยงามแล้ว ดูโอ้โห ว้าว เห็นไหม โอ้ดูฮะ ปากถ้ำ นี่เขามี เขียนไว้นะถ้ำพระศรีอารย์นะครับ แล้วก็ลงมาที่30 สิงหาคม 2521 นะครับ แล้วก็มีข้อความอื่นๆอีกมากมาย ภาษาจีนก็มี เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกัน ถ้ำพระศรีอารย์นะครับ โอ้ เดินเข้ามาก็นี่ครับเจอพระพุทธรูป ประดิษฐานอยู่องค์ใหญ่เลยฮะ ชมบรรยากาศ โอ้สวยงามมาก เห็นไหม ว้าว นี่ฮะสวยงามมาก ตรงนี้เหมือนเขาขึงสลิงไว้ด้วยอ่ะ ผมเดานะว่าป้องกันการหินนะครับ เนี่ยฮะเขาขึงสลิงไว้ น่าจะดึงหินไว้ไม่ให้มันถล่ม ลงไปด้านล่างเนี่ยฮะทุกคน ไป เราลองไปชมบรรยากาศด้านล่างกันครับ ถ้ำพระศรีอารย์ว้าวสวยงาม นี่ฮะ สวยมาก ว้าว โอ้โหสาธุครับขออนุญาตนะครับนี่ครับทุกคน อันนี้องค์พระศรีอารย์หรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจ ใช่ไหม สวยงามมากทุกคน ดูบรรยากาศมีทางที่เราขึ้นมา โอ้โหอลังการ โอ้งดงามมากครับ ตรงนี้มีอะไรเอ่ย ตรงนี้ โอเคไม่น่ามีอะไรครับตรงนี้ ชมฮะนี่ฮะมันจะเป็นปล่อง เห็นไหม เป็นปล่องถ้ำนะแสง ทะลุเข้ามาได้ ฮะตรงนี้เป็นด้านหลังครับ นี่ มีวันที่บอกด้วย 12 พฤศจิกายน 2529 ครับ น่าจะเป็น วันที่เขาสร้างพระพุทธรูปองค์นี้นะ โอ้สวยงามสวยงามครับ โอ้ ด้านล่างเหมือนจะไปได้อีก โอ้ผมสังเกตเห็นตรงนี้เห็นไหมทุกคน มันจะเป็นหินแบบ สีมันจะต่างจาก รอบๆเห็นไหมฮะอันนี้เป็นสีดำเลยอ่ะ โอ้เห็นแล้วแบบขนลุกบอกไม่ถูก เนี่ยฮะ นี่ตรงนี้เป็นทางลงไปได้นะ ฮะเดี๋ยวเรา ลงไป ชมความงดงามด้านล่างกันครับ ทุกคน ผมไม่ได้ติดไมค์นะครับเพราะว่า แบตน่าจะเหลือน้อยนะครับแบตเตอรี่ของไมค์ครับ ก็เลย ใช้ ตัวไมค์จาก ในกล้องนะฮะทุกคน ปึ๊บ ปึ๊บโอ้ ด้านล่างลงไปยังไงเนี่ย เดี๋ยวหยิบไฟฉายก่อน ชุบ กลัวลื่นมากเลย ชุบ ชุบชุบชุบ เรามาดูจุดนี้ก่อนครับ โอ้จุดนี้ลง ลำบากหน่อยฮะ เดี๋ยวผมกำลังหาทางลงอยู่นะทุกคน โอ้ด้านล่างสวย เจอแล้ว นี่ฮะ ชุบ ถ้ำพระศรีอารย์นะครับ ให้ผมเดานะพระพุทธรูปองค์ใหญ่ น่าจะเป็นพระศรีอารย์ หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเดาเอา โอ้ ลงมาแล้วครับนี่ โอ้สวย เป็นลานกว้างเลยทุกคนเห็นไหม นี่ครับตรงนี้ก็จะมีเป็น หินนะครับที่นักท่องเที่ยว มาเรียงเรียงเรียงเป็นเจดีย์ไว้เห็นไหมฮะ โอ้ตรงนี้เป็นทางลอดเข้าไปได้อีก เดี๋ยวผมสำรวจรอบๆก่อน นี่ทางที่เราลงมา ว้าว มีกล้องวงจรปิดด้วยนะก็ สบายใจได้ฮะน่าจะปลอดภัยไม่มีอะไร ตรงนี้ก็เป็นเวิ้งธรรมดาครับ ไม่มีอะไรฮะ ส่วนจุดนี้เป็นทางลอดออกไป โอ้โหทางแคบมาก ทางแคบมาก ไปชมกัน มีอะไรน่าสนใจ นี่ซอกหิน ซอกหินทุกคน โอ้สวยนะตรงนี้มีรากไม้อ่ะ เห็นไหม ว้าว เห็นไหมทุกคน โอ้เป็นรากไม้สวยเลย เนี่ย ว้าว Amazing มากครับดู สวยมาก ด้านในก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับนี่ฮะ น่าจะเป็นทางตัน ชุด ดูฮะทุกคน มหัศจรรย์รากไม้ เห็นไหม ว้าว สวยงาม ชุบชุบนี่ไม่มีอะไรแล้วครับ ตรงนู้นน่าจะไปแล้วไม่มีอะไรครับทุกคน ก็ประมาณนี้ครับ นี่ทางที่เราออกมา โอ้สวยงามสวยงามครับ ชุบ ต้อง adventure นิดหนึ่งนะ ส่วนด้านล่างตรงนี้ มีอะไรเอ่ย นี่ครับ อ๋อ เหมือนเป็นแอ่งน้ำทุกคน นี่ฮะ โอ้ลื่นลื่น เนี่ยเหมือนเป็นแอ่งน้ำครับ แต่ตอนนี้น้ำมันแห้งแล้วไม่มีอะไรครับมีแต่เศษหิน แล้วก็ตรงนี้เหมือนจะเป็นโพรงไปได้นะ อ๋อน่าจะตันครับ น่าจะแค่นี้ฮะ เห็นไหม โอ้สวยงามหินงอกหินย้อย โอเคครับไป ถ้ำพระศรีอารย์นะครับตรงนี้ถ้ำพระศรีอารย์ ตรงนี้เหมือนเป็นทางลอด มันเป็นช่อง ออกไปด้านนอกเด็ด อึ๊บ อ๋อ ออกไปดูวิว นี่วิวด้านนอก ว้าว นี่ฮะวิว ด้านนอกวัดนะ อยู่บนเขาฮะทุกคน ไม่มีอะไรครับ มาชมวิวเฉยๆฮะ โอเค ไปฮะ สวยงามสวยงาม ก็ ประมาณนี้ครับทุกคน ไปเดี๋ยวเรากลับขึ้นไปดีกว่า วันนี้ก็สำรวจครบถ้วนแล้วครับ โอ้ตกใจ
รอกับหนูได้ไหม
สวัสดีครับ
ลงไปพี่ไปด้วยกันได้ไหม
จะไป
หนูจะลงไป
มา ไป
แต่หนูใส่กระโปรง
อ๋อมาเลยครับมาเลยครับ
มีเพื่อนแล้ว
ลื่นหน่อยนะ
โอเคค่ะ ตอนนี้ว่าไม่มีคน
นี่ทุกคนเราเจอ
เดี๋ยวลงไปพร้อมกันนะคะ
เพื่อนนักท่องเที่ยวนี่แต่เดี๋ยวเราพา เข้าไปดูกัน ไป แต่ด้านล่างมันไม่มีอะไรครับ
ไม่มีอะไรใช่ไหมครั้งแรกที่หนูขึ้นมาเหมือนกัน
ใช่ไปดู หรอ
ใช่ค่ะ
ไปดู
ระวังนะเธอ
ระวังลื่นนะครับ นี่ฮะ
อยู่เพชรมาจะ10 ปีแล้วนะ
โอ้คนที่นี่เหรอครับ
ไม่ค่ะไม่
อ๋อ
อ๋อ
นี่ฮะด้านล่าง จะเป็นโถงอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
แล้วก็เขามาก็จะมาเรียงหินกัน
อ๋อ
ใช่ตรงนู้นก็จะเป็นแอ่งน้ำไปดูได้ เป็นแอ่งน้ำแต่มันแห้งใช่ครับแอ่งน้ำที่เขา เหมือนเขา ทำขึ้นมาครับ
อ๋อ
เนี่ย ฮะเหมือนเขาโบกปูนกั้นไว้เป็นแอ่งน้ำ แล้วก็นู้นจะเป็นเวิร์กเป็นนิดเดียวไม่มีอะไร แต่น้ำแห้งแล้ว ครับ
เลี้ยงหินปะมาเราต้องเลี้ยงหินนะ
<laughs> นี่ฮะ เป็นความเชื่อนะครับก็ ใครที่มาเรียงหินแล้วก็เรียงหินสำเร็จเนาะนะครับผมไม่แน่ใจนะว่าเรียงกี่ชั้น9ชั้นหรือ7ชั้นเนี่ยครับก็ จะอธิษฐานนะครับประสบผลสำเร็จนะครับตามคำอธิษฐานนะทุกคน นี่ เราพา เพื่อนนักท่องเที่ยวนะฮะมาชมครับ นี่ฮะเราเป็น ไกด์จิตอาสานะฮะนี่พา เพื่อนนักท่องเที่ยวนะฮะ มาชมบรรยากาศพอดีเจอ ผมกำลัง กลับขึ้นไปพี่เขาบอก เขาเพิ่งลงมาพอดีก็เลยเขาบอกขอ ช่วยพามาหน่อย ระวังลื่นนะครับนี่ครับ ผมขออนุญาตถ่ายวิดีโอนิดนึงนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
อาจจะมีภาพพี่ไปลงช่อง YouTube นะ <laughs> ช่องไปกับปอน
ค่ะได้ค่ะช่องไหนเอ่ยเดี๋ยวค่อย ไปกับปอน
จ้าไป search ดูได้ครับ ระวังลื่นนะครับ
เดี๋ยวคิดครับเพราะว่าใส่ชุดมาลงเขาเนี่ยนะ ไม่ได้เตรียมครับ โอเคค่ะ
<laughs> โอเค
มีผ้าใบก็เสร็จแล้ว
เดี๋ยวผมหาทางขึ้นก่อน
ทางนี้ค่ะ
โอเค <laughs> ไปเลย ชุบโอ้ มีเพื่อนร่วมทริปสบายใจเมื่อกี้เดินคนเดียวโอ้โห
หนูก็คิดว่ามีแค่หนูสองคนแล้วนะ
<laughs>
หันไปเห็นพอดี
นี่ ผมเดานะองค์นี้แหละน่าจะเป็นองค์พระศรีอานครับทุกคน ไม่แน่ใจนะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่ชื่อถ้ำพระศรีอานแล้วก็ ในนี้ครับมีพระพุทธรูปอยู่องค์เดียว ไม่กล้าขึ้นไปอ่านใกล้ๆแต่สวยมากเลย สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2529 นะครับ จะมีวันเดือนปีที่สร้างอยู่ด้านหลังองค์พระเนาะ สวยงามมาก ไปฮะ เรากลับขึ้นไปพร้อมกัน นี่สวยไหมเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปก่อนนะโอเคครับทุกคนนะครับก็ ทั้งหมดนี้นะครับก็ ตรงนี้ถ้ำพระศรีอารย์เนาะนะครับเป็นจุดสุดท้ายแล้วครับของ วัดถ้ำเขาย้อยนะครับก็เป็น EP ที่3นะครับก็ น่าจะจบครบถ้วนบริบูรณ์ครับทุกคนนะฮะก็ก่อนจากกันอย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันต่อในคลิปหน้า นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาก่อนแล้วครับ หอบเลย สวัสดีครับไปแล้วครับ